สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยในส่วนของหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันสำหรับคนเทรดยาวเช่นเคยครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวเหรียญของตัว Bitkub กันบ้างนะว่ามีมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดยังไงนะช่วงนี้ตลาดคริปโตค่อนข้างเทแรงแล้วก็เป็นไปตามทรงคลื่นที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้ในส่วนของตัว Bitcoin คลิปก่อนหน้านี้ครับ ว่ามันมีโอกาส ที่จะลงแรงๆนะถ้าเป็นยิ่งเป็นทรง ending diagonal นะ เทได้ค่อนข้างแรงนะถ้าเกิดว่าใครจำได้ลองไปย้อนคลิปดูได้นะเดี๋ยวผมก็จะแปะ ลองไปย้อนดูคลิปในส่วนของ บิตคอยนะคลื่น Elliott Wave ยังไงนะคลิปเนี้ยจะสามารถตอบโจทย์ท่านได้นะสำหรับใครที่ เข้าซื้อในช่วงนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ มีออเดอร์ในการ sell มานะครับแต่ว่าทยอยปิดไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีเนี่ยยังมี run อยู่นะครับไม้ sell ตั้งแต่ยอดเลยนะครับก็คือ ตั้งแต่ 24,800 เหรียญกับ 20,000 กว่าแล้วเนี่ยทยอยถือมาแล้วก็บวกไปประมาณนี้แต่ว่ามีเมื่อวานพอดีเมื่อวานกะว่าจะ hedging นะครับ hedging ไว้แล้วนอนนะ ก็เลยไม่เป็นไรก็คือล็อกกำไรไปก็เหลือ run อยู่ไม้หนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยหาจังหวะ buy แล้วก็หาจังหวะแก้เพิ่มเงินในพอร์ตไปอันนี้ก็คือเป็น ไอเดียในการเทรดซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมมองว่าจะปิดไปแล้วเหลือไว้เท่ากันแหละเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะใกล้เด้งและ ใกล้เด้งนะสำหรับตัว Bitcoin นะแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงตัว Bitkub นะครับ สำหรับตัว Bitcoin จริงๆเนี่ยผมก็ทำ แผนส่งไปในกลุ่มแล้วว่าตรงเนี้ย มันมีโซนแนวรับอยู่นะครับก็ ถามว่า รับตรงนี้ได้ไหมส่วนตัวมองว่าโซนเนี้ยรับได้นะแต่ว่า ถ้าเป็นผมเองนะผมจะรอการ confirm จากแท่งเทียนกลับตัวก่อนนะถึงจะเข้าเพราะว่าเราเข้าไปแบบนี้ไปเนี่ย ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงครับเดี๋ยวใช้โอกาสนี้เป็นการ แชร์แล้วก็สอนไอเดียแล้วกันว่า เวลาเหตุการณ์แบบเนี้ย ที่ตลาดเกิดขึ้นแบบเนี้ยนะไม่ว่าจะเป็นเคสของตลาดไหนก็แล้วแต่นะ เวลาที่เจอ เคสตลาดเทแรงๆแบบเนี้ยนะครับส่วนมากก็จะ พอร์ตอาจจะรับไม่ไหวถ้าเกิดใครที่ติดแล้วไม่ได้ cut ตามวินัยหรือว่าไม่มีแผนการเทรดที่ชัดเจนเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องระวังเพราะรอบนี้ผมว่า น่าจะ เคลียร์คนออกมาได้เยอะเลยนะครับพอร์ตใครที่ติดมาบนๆแล้ว มันรอรับนะครับผมก็เลย โพสต์เตือนไปในเพจแล้วว่าเนี่ยครับ ถึงเคสจิตวิทยาอันเนี้ยซึ่งมองว่า ขยายไม่ได้ ซึ่งผมก็มองว่าเดี๋ยวผมขออนุญาต reload แล้วลองกดนะ ไม่ได้ไม่เป็นไร ซึ่งผมก็มองว่าเนี่ยครับเคสเนี้ยจิตวิทยาตรงเนี้ยที่ผมโค้ดไปเนี่ย การที่ BTC ย่อน้อยๆขึ้นแรงๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทางจิตวิทยามองว่าจะทำให้คนที่ตกรถรู้สึกอยากไล่ซื้อหรือว่ารอรับแล้วเขาจะขายทำกำไรได้ง่ายนะครับก็ค่อนข้างสอดคล้องกับทรงที่ผมคาดการณ์คือตรง heading diagonal นะครับซึ่งใครเรียน Elliott มาจะรู้แล้วว่าทรงเนี้ย ค่อนข้างโหดนะเพราะว่าจบชุดขึ้นเนี่ย กฎของมันก็คือจะ completely retracement ที่ฐานขึ้นไปเท่าไหร่ลงไปเท่านั้นอันนี้ก็คือถ้าเอาตามกฎนะแต่ว่ามันก็จะมีตัวที่ยืดหยุ่นอยู่ยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันนะครับถ้ามีเวลาคุยในส่วนของตัว Bitcoin นะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ครับผมก็เลยบอกเพิ่มเติมว่าใครที่ไม่รู้เข้าไปก็อาจจะไปติดดอยได้พอเจอแรงขายราคาลงมากๆสุดท้ายทนไม่ได้ขายทิ้งหรือว่าคัดทิ้งเนี่ยแล้วราคาก็จะวิ่งกลับมาที่เดิมนะครับเป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยอันนี้จะเป็น ภาพรวมในตลาดในภาพกว้างๆเลยนะครับที่ผม อยากจะแชร์ mindset ตรงนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนเนี้ย ผมพอเห็นแบบนี้แล้วผมก็อยาก จะมาไลฟ์พูดคุยกับ คนที่ติดตามในเพจนะครับหรือว่าในช่องนะครับเพื่อเป็นการแชร์ไอเดียกันเพราะว่าเป็นห่วงเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า ตลาดถ้าเรา ไม่ได้มีความรู้หรือว่า เทรดไม่มีวินัยเนี่ยโอกาสรอดจะค่อนข้างยากเคสวันนี้ค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยซึ่งตัวผมเองเห็นไหมผม ก็ทำแผนไว้แล้วแหละแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เข้าซื้อแนวรับฝั่ง buy เห็นไหมเพราะว่าผมรอแท่งเทียนกลับตัวซึ่งมันยังไม่มีซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้า1ชั่วโมงเนี่ยอีก10นาทีปิดแบบเนี้ยกว่าจะกลับตัวนู่นเลยครับ อีกไกลเพราะฉะนั้น อาจจะต้องไปใช้วิธีเข้าใน time frame เล็กกว่านี้ซึ่ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคนที่ฝึกฝนมาซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะไปแกะรหัสจังหวะเข้าเพราะว่าตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นแนวรับที่มีโอกาสเด้งได้แหละ เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมก็จะมีหัวข้อเกี่ยวกับการพูดคุยก็คือ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ Bitcoin Ethereum นะครับแล้วก็มีถามตอบพูดคุยกัน Binance ADA Dogecoin แล้วก็ Bitkub แล้วก็เนี่ยวันเสาร์เนี่ยจะพยายามมาให้ความรู้เรื่องกราฟแล้วก็เทคนิคการเทรดแล้วก็ mindset โดยเฉพาะหัวข้อ mindset เนี่ยก็จะพยายาม พูด หรือว่าให้ไอเดียให้มุมมองไว้เป็นแนวทางมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็อย่าลืมเดี๋ยวผมว่าน่าจะเริ่ม ประมาณสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเริ่มพร้อมแล้ว เพราะว่าผมก็พยายามเตรียมความพร้อมอยู่นะครับว่าในการไลฟ์สดเนี่ยมันก็จะมีความต่างกับการ อัดคลิปนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็อัดคลิปไป ไม่ได้อัดซ้ำใหม่ครับก็คือพูดไปแล้วก็คือพูดไปเลยนะครับ ประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้นจิตวิทยาเนี่ยผมก็เลยโพสต์เตือนไปแล้วนะครับจริงๆผมจะโพสต์เตือนว่าการที่ตลาดได้ซ้ำแต่ว่าผมยกเคสของ Bitcoin มานะครับ ซึ่งจิตวิทยาแบบเนี้ยยังเกิดขึ้น มาแล้ว หลายครั้งต่อหลายครั้งก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง พยายามหลุดจากวงจรนี้ได้นะครับพยายาม อย่าไปเข้าซื้อในแนวรับที่คิดว่ารับสำคัญรับอยู่รับแม่นๆรับเทพๆพวกเนี้ย พยายามอย่าไปสวน มันก็เหมือนเป็นการสวนเทรนด้วยเพราะฉะนั้น ต้องรอสัญญาณการ confirm อื่นๆครับไม่งั้นเราเข้าแบบเนี้ย โอกาสตายมีสูงนะครับหรือว่าแพ้พอร์ตแตกมีสูงมาก อันนี้ก็คือเป็นแผนที่ผมส่งไปในกลุ่มนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว Bitcoin ถ้ามีเวลาค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งซึ่ง อันนี้เป็นในส่วนของตัวหน้างานว่าจริงๆตรงเนี้ย น่าสนใจนะสำหรับเล่นสั้นนะอย่างน้อยๆมีโอกาสเด้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว Bitkub กันดีกว่า ในส่วนของตัว Bitkub นะครับในส่วนของภาพใหญ่นะครับ Bitkub เนี่ยดูทรงเนี่ย ค่อนข้างแย่กว่าคริปโตเหรียญอื่นนะเท่าที่ผมมองนะครับ ผมมอง เพราะว่าเหรียญอื่นๆเนี่ยขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะแต่ว่า Bitkub เนี่ยช่วงที่เขาขึ้นเนี่ยก็ดันลงมานะไม่แน่ใจว่ามีประเด็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็เทลงมาเทลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งทรงก็ไม่ได้เหมือนกับตัวเหรียญ Bitcoin Ethereum เลยก็ อันนี้อาจจะเป็นด้วยความต่างว่าเป็นเหรียญของคนไทย ในเรื่องของ volume แล้วก็การเทรดเนี่ยจะน้อยกว่าเหรียญดังๆพวกนั้นอยู่แล้วเพราะอันนี้มันเป็นการดังแค่ระดับประเทศก็คือดังแค่ในไทยนะมันอาจจะไม่ได้ดังไปถึงต่างประเทศนะครับถ้าเทียบกับ Binance อย่างเงี้ยก็จะมีความต่างเพราะอันนั้นมันจะเป็นเหรียญที่เทรดกันทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของตัว Bitkub เนี่ยตอนนี้เทรนนะครับถ้าเรามองจาก Day ก็คือขาลงนะครับ Day ลง Week ก็ลงนะครับ เลือกอันนี้เป็น direction ที่เราดู กราฟค้าง ผมมองว่า Bitkub เนี่ย มีโอกาสมา test low เดิมหรือว่ามีโอกาสหลุดนะ สำหรับใครที่เทรด Bitkub ก็ ระมัดระวังด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Binance มี future น่าจะมีเนี่ยแต่ว่าตัว Exness นะมีสำหรับใครที่เล่นขา short นะแต่ว่า short ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปดู มุมมองของ 4 ชั่วโมงกันบ้างครับ 4 ชั่วโมงก็เหมือนกันครับ ตัว Bitkub ก็ตอนนี้ 4 ชั่วโมงเสียทรงไปเรียบร้อยแล้ว เสียทรงไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ ผมก็เลยทำแนวรับออกมาแล้วของ 1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เลยมองว่าใครที่จะเล่นรอบเด้งของ Bitkub เนี่ย ตรงโซน แนวรับตรงนี้จะเป็นแนวรับแรกนะ ซึ่งตอนนี้ ยังไม่มีแท่งเทียนกลับตัวนะครับ ก็คือมองว่านะครับถ้าราคาของ Bitkub นะ ตอนนี้ผมมองว่าถ้าเราดูนะ 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยลงมา oversold แล้วอาจจะเทแรงๆเหมือนกับตัวใหญ่ก็ได้ 4 ชั่วโมงลงมา oversold แล้วนะครับ 4 ชั่วโมงลงมา oversold แล้ว มีโอกาสที่จะดีดครั้งดีด1เที่ยวอยู่ที่ว่าจะดีดแรงมากแรงน้อยเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าถ้าจะดีดก็ต่อเมื่อมีแท่งเทียนกลับตัวนะครับ หรือว่าถึงแนวรับสำคัญนะครับซึ่งตอนนี้4 ชั่วโมงจะกลับตัวต้องรอเบรกตรงนี้ถึงจะเข้าได้นะครับ แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่ว่าเบรกแล้วเราจะเข้า เพราะว่าเราอย่าลืมว่าอันนี้มันคือเทรนขาลง เวลามันเบรกบางครั้งมันอาจจะมีการย่อ อันนี้ จุดเข้าที่ดีที่สุดก็คือการย่อและเข้าเพื่อเล่นแบบนี้ จุด cut มันก็จะน้อยนะครับ แล้วก็ risk reward ก็จะคุ้มนะครับ ประมาณแบบนี้ ซึ่งตอนเนี้ย โอเคเลยวันนี้พอดี จริงๆผมอัดตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงแล้วพอดีอ่ะตลาดเทมาให้พอดีก็ จะยกเคสมาอธิบายได้ให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่เข้ามาฟังนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ Bitkub เนี่ยถ้าเราดูผมเลยทำมา2เคสก็คือจริงๆมองว่า แนวรับไอโซน sell ตรงนี้ยกเลิกไปแล้วนะ ตอนนี้ ใครที่ไม่มีออเดอร์นะก็คงทำได้แค่หาจังหวะในการเล่นเด้งนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ย ตอนแรกมองว่ามีโอกาสเด้งได้นะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับ ก็คือมองแนวรับนะครับของ Bitkub มองแนวรับแรกนะครับ ก็คือ 2 โซนนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยมันน่าจะไม่รับไม่อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเผื่อมันแลบและมีแท่งเทียนกลับตัวก็ หาจังหวะเล่นเล่นเด้งได้นะที่ 82.77 84.60 แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย แนวที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยส่วนตัว bias ที่แนวรับที่ 76.18 นะครับ แล้วก็แนวรับถัดมาก็คือ 67.39 ซึ่งคิดว่า 2 แนวเนี้ยมีโอกาสลงมา test ค่อนข้างสูง แต่อยู่ที่ว่ามันจะมา test วันนี้แล้วดีดแรงๆเลยไหมหรือว่าจะดีดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยลงมา test อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยกลับตัวขึ้นประมาณแบบนี้ครับ ก็อันนี้ส่วนตัวมองไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเทรนขาลงก็ยังได้เปรียบ แต่ถ้าเราจะสวนนะครับ แบบคนที่เป็นสาย day trade ระยะสั้นนะส่วนสายระยะยาวนะครับ ใครที่เทรดยาวนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ของคลิปนี้ให้รอดูแนวรับที่ 66.18 กับ 67.19 นะไม่ควรหลุด 64.53 นะแนวเนี้ยถ้ามีแท่งเทียนกลับตัวอาจจะหาจังหวะในการเล่นหน้า buy นะ time frame 1 ชั่วโมงนะ1 ชั่วโมงกลับตัวหรือว่า4 ชั่วโมงนะได้2อย่างนะเพื่อเล่นรอบเด้งของ1 ชั่วโมงหรือว่า4 ชั่วโมงนะครับถ้ามันลงมาเลยนะแต่ถ้าตรงเนี้ย มันยังไม่ได้ลงมาเลย ถ้าเราจะเล่นสั้น1 ชั่วโมงนะครับตอนเนี้ยผมก็มองว่าตรงเนี้ย ยากและมันเทมาแรงแบบเนี้ยคิดว่าตรงนี้น่าจะหลุด ก็ตอนเนี้ยหลุดมาแล้ว ทำได้อย่างเดียวก็คือรอแท่งเทียนกลับตัวครับถ้าจะเล่นรอบเด้งของ Sto overbought 1 ชั่วโมงสักเที่ยวหนึ่ง ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้นะแต่อาจจะเป็นการดีดของ time frame เล็กก่อนซึ่ง time frame ใหญ่เนี่ยอาจจะต้องรอฟอร์มตัวแบบนี้ในการดีดก่อนเนี่ยซึ่งอาจจะมีดีดแบบนี้แล้วย่อแล้วขึ้นเนี่ย1 ชั่วโมงถึงจะค่อย overbought แล้วค่อยย่อลงหรือขึ้นต่ออันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะฉะนั้น ตอนนี้นะครับ ถ้าจะเทรดนะครับตัว Bitkub แนวรับตรงนี้ถ้ารับอยู่นะครับตอนนี้จุดต่ำสุดก็คือแท่งเทียนนี้ครับ ถ้าเบรกแท่งเทียนนี้ขึ้นไปได้นะ ตอนนี้นะตอนนี้นะถ้ามันหลุด low ลงไปอีกก็ต้องเปลี่ยนนะครับ 86.1 นะครับ 86.01 ถ้าผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้นะ ใครรับความเสี่ยงได้นะครับก็ ลองหรือว่าบายสวนได้นะครับลุ้นเล่นเด้งรอบสั้นๆนะครับ อาจจะได้ขายก็คือใกล้ๆกับเส้นโซนเนี้ยประมาณ 88 ถึง 90 เหรียญ โดยประมาณหรือว่าถ้าแรงๆเลยก็คือโซนนู้นเลยแต่ผมมองว่ายากนะถ้าดูทรงมันทิ้งมาแบบเนี้ย มีโอกาสที่จะลงไป test โซนด้านล่างมากกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นรอดูแท่งเทียนกลับตัวของ1 ชั่วโมงนะถ้าตรงนี้ก็คือโซนนี้นะครับโซนนี้ 86 นะครับซึ่งถามว่าเข้าเลย ไม้เล็กๆก่อนก็ได้ครับถ้าย่อสมมติว่ามันขึ้นไปแล้วย่อลงมาแล้วมีแท่งเทียนกลับตัวอีกรอบหนึ่ง ก็ค่อยหาจังหวะเข้าเพื่อเล่น ตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันยังมีโอกาสนะที่จะ เด้งเพื่อลงต่อได้อยู่นะครับแต่ถ้ามีแท่งเทียนกลับตัวของ1 ชั่วโมง ก็ยังพอลุ้นที่จะดีดสู้ของ1 ชั่วโมงได้ส่วนตัวก็เลยมองแบบนั้นเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นแนวรับแหละ แต่ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัวกราฟของ Bitkub เนี่ย จะไม่เหมือนกับ กราฟของเหรียญใหญ่ๆอย่าง Bitcoin Ethereum ADA Binance เพราะว่า Volume Trade อาจจะน้อยกว่าความคลาดเคลื่อนของการเทรดในการ ใช้ Fibo ในการวัดเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาแนวรับใหญ่จริงๆ สำหรับคนเทรดยาวก็คือรอดูโซนด้านล่างตรงนี้ ที่ผมทำมาคือโซนนี้ เนี่ยสองโซนเนี่ย ประมาณนี้ครับ ส่วนฝั่ง short ก็คงต้องไปหาจังหวะใหม่ว่าตอนนี้มันเป็นขาลงอยู่ และกราฟตอนนี้ก็ยัง หาแนวต้านในการวัดไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียในการเทรดได้นะครับสำหรับใครที่เทรด Bitkub นะครับ ก็แท่งเทียนกลับตัวถ้าตรงนี้มีของ1ชั่วโมงนะ เล่นเด้งได้นะ เล่นเด้งได้หรือว่าโซนนี้ อยู่ที่ว่าตลาดมันจะเด้งตรงไหนนะครับ เราก็ให้ตลาดเป็นตัวเฉลยนะครับ เราอย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องเด้งตรงนี้รับตรงนี้อยู่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผม อาจจะเข้าไปดูตัว Bitcoin ทีนึงนะครับว่า มีจังหวะที่น่าสนใจในการเล่นสวนบายสั้นๆหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับใครนะครับ ที่ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในช่องทางการติดตามนะครับ ตอนนี้เราจะมีคลาสเรียนฟรีแล้วสำหรับใครที่สนใจคือ แค่เปิดพอร์ตนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นใบเบอร์ชัวร์โพสต์ลงไปในเพจนะครับ ก็อย่าลืม เข้ามาอ่านรายละเอียดหรือเข้ามาสอบถามก็ได้ครับ จะมีคลาสเรียนฟรีสำหรับใครที่เทรดคริปโตนะครับ ก็คือติดต่อได้ที่ช่องทางตามผมลงทุนนะครับตามผมลงทุนคริปโตแล้วก็ add ไลน์นะครับ ก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการแนะนำแล้วก็หรือว่าทำคลิปวิดีโอมาแชร์มุมมองกับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆท่านมีกำไรนะครับ ขอบคุณครับ